เอาล่ามา
ดีนะหลบทัน
ไป
ทำไมนะ
อะไรอ่ะ เดน เดนรู้มะเนี่ยว่าวันนี้เดนต้องไปเลี้ยงช้าง เดน
อะไร
เดนเขาตัดกันว่าเขาจะไปเลี้ยงช้างรู้เปล่า
ไม่
เดนไปอยู่ไหนมาลูกที่เราคุยกันน่ะ
ไปอยู่ที่ไปไปเล่นกับเอเลี่ยนมั้ง
อ๋อ รู้เลย
วันนี้เราจะไปเลี้ยงช้าง
เย้เย้
แม่จะเล่นขอใส่ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ เออขอใส่ตัวนี้ได้ไหมตัวโปรดคิรินเลย
ขอใส่ตัวนี้ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่จ๋าเอาเสื้อตัวเนี้ย ไปเก็บละลูกไปเจอที่ไหน
อยู่ที่ในกองอ่ะ
อยู่ในกล่อง
กองใช่ไหม
ตรงถุงอ่ะ
ตรงถุง
ถุงถุงสีอะไร
ดำดำ
ดำดำดำ
<laughs> ใช่
ตรงเนี้ย
เราจะไปไหนมาไหนลูกก็จะหยิบแต่ไอตัวเนี้ยแม่ก็เลยรู้สึกว่าเราใส่ตัวอื่นบ้างไหมอุตส่าห์เอาไปเก็บมันอยู่ในถุงสีดำมานานมากแล้วไม่ให้ใส่ไปเลือกตัวอื่น
ไม่เอา
ไม่เอา
จะใส่ตัวนี้
ตรงตู้เสื้อผ้ามันมีเสื้อผ้าเยอะมาก
ไม่เอาแต่ตัวนี้มันตัวเก่งคิรินเลย
ตัวเก่งแปลว่าอะไร
แบบตัวโปรดเลยอะแบบใส่จนมันแบบมอมอันนี้เสื้อตัวโปรดคิรินเลย แต่มันมีคราบสีเหลืองๆอะมอมเอาไปซักให้หน่อยได้ไหมนะนะนะ
เหม็นอะ
ฮะ
เหม็น
เหม็นอับเพราะว่า
เหม็นถุง
เหม็น
เหม็นเหม็นเอามันนั้นอะเหม็นที่มันอยู่ในถุงดำๆอะ
เขาเรียกว่าเหม็นอับเอาเสื้อมาให้มัมถ้าอยากใส่จริงๆมัมทำได้ไม่มีปัญหาอ่ะถ้าอย่างนั้นรอมัมมี่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมัมมี่จะเอาเสื้อผ้าไปซักด้วย Attack ที่มีน้ำยา Liquid Pearl แบบเข้มข้นมากตัวนี้ตัวเดียวจบเลยไม่ต้องใช้ตัวอื่นช่วยไม่ว่าคราบจะหนักแค่ไหนก็ซักออกง่ายออกหมดเพราะว่าเราใช้ Attack ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยลูกช่วยลดกลิ่นอับได้สบายมากหายห่วงรอตรงนี้นะเดี๋ยวมา น่ารัก
อ๋อ
น้องชื่ออะไรรู้ไหม
อันนี้
น้องหอไหม
อ่า
ไม่ใช่
เอ๊ะ
น้องชื่อบุญบารมี
บุญบารมี
ฮะทำไมชื่อยากจัง
อะไร
เรียกมีมี่ไหมเรียกมีมี่น่ารักป่ะ
ชื่อมี
ชื่อมีนะ
มี
มีมี่
มีมี่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารให้กับบุญบารมีนะแล้วก็มีอีกเชือกหนึ่งชื่อว่าบุญทันตัวเบิ่มเลยไป เราไปเตรียมอาหารให้ช้างกันดี
ไป
อยากรู้แบบว่า
กว่า
ยังยังยัง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา
อ่า
กลัวไม่ต้องกลัว
โอเคไป
ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ Bangkok Elephant อะไรนะคะ Park Bangkok Elephant Park
สตงสติไปหมดแล้ว
ตามที่มอมสัญญามาเมื่อเช้านี้ว่าจะพามา
เด็กๆรู้ไหมว่าน้องบุญบารมีกี่ขวบแล้ว
ไม่
ให้ทาย
มีมี่กี่ขวบแล้ว เอเดนคิดว่าเอเดนเป็นพี่หรือว่าเป็นน้อง
เอเดนคิดว่าเท่าไหร่
เป็นเอิม น้อง
ใครเป็นน้อง
เอเลน
เอเดนเป็นน้องเหรอ
คิดว่าคิรินยังเป็นน้องเลย
คิรินคิดว่าเป็นน้องเหมือนกันเหรอ
ไนล่าล่ะ
น้อง
แดดคิดว่าบุญบารมีน่าจะประมาณสองขวบครึ่ง
สามสี่ขวบไม่เกิน ยังไงก็เป็นน้องเอเดน
อายุเท่าไหร่ครับ ห้าขวบโอ้ยแบบนี้ใกล้มาก
แหมอยู่ดีๆก็เป็นพี่เดนน่ะหรือขอดูหน้าพี่เดนหน่อยดิ
โอ้ยแสดงว่า
จุดฟังแสง
อันนี้ โอ้โห
หนึ่งสองสามไ
โอ้
ยาก
ป
โอ้ยห้องครัว
โอ้
อาหารเยอะ
โอ้โห
อ่าโอเค
มาก
อ่ะ
โอ้ย
ใครอยากได้อะไร
ถ้าเราเปิดค้างไว้ช้างมันจะเข้า
อันนี้เราใส่ในกระเป๋าของเราเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่มด
ใช่ครับ
อ้าวอยากใส่อะไรใส่ใส่ได้เยอะขนาดไหนครับพี่มด
อยากใส่ใส่เลย เต็มกระเป๋าไปเลยครับปอกข้าวโพดกัน
น้องจะเอาอันนี้อ้อยเหรอ
กล้วย
อ้อยไม่ต้องปอกลูก
อ้อย
อ้อยไม่ต้องรูด ไม่ต้องอ้อยไม่ต้องปอก
แดนที่กล้วยให้หน่อย
ใส่สตังค์
อยากได้เอากล้วยไหม
เอาขอด้วยเอาขอด้วย
กล้วยเขาเขากินเขียวๆอย่างนี้เลยครับ
เอ่อที่เราเลือกไว้ให้อยู่ตรงนี้ครับเหลืองเหลือง
อ๋อ โถ่ ก็ว่าอยู่ว่าเขาชอบฝาดฝาดเหรอ
นี่กล้วย
อ่า
บัญชี
ข้าวโพดเราก็คือต้องเอาเปลือกออกให้น้องใช่ไหมคะ
จริงๆเขาทานได้ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์กินพืช อยู่แล้วจริงๆเขาเขากินทีละทั้งต้น
แล้วแล้วเราเอาออกทำไมคะ
จะได้ใส่ได้เยอะ
จะได้ใส่กระเป๋าได้เยอะ
อ๋อเหรอ
ๆอ่า
ๆไม่งั้นถ้าครับ
วันหนึ่งกินเยอะไหมคะ
อ่าอันนี้แหละ เด็กๆรู้ไหมช้างกินวันละเท่าไหร่อ่าช้างกินวันละเท่า
อ่าช้าง กินวันละกี่
อุ้ยอันนี้เขาเขากิน
ไหร่
เขากินต้นไม้แล้วลูกเขาหิว
เขากินต้นไม้นะ
เขาไม่ไหวเขารอเราไม่ไหว
เขาเขารอเราไม่ไหวลูก
เขารอเราไม่ได้
โอ้ย
อ่า
เยอะ รู้ไอ้เยอะรู้
<laughs>
เท่าไหร่
สักกิโล
เอาเดามาตัวเลขบอกเลยว่าเยอะใช่ไหมคะ
เยอะ
เยอะอาทายเยอะไว้ก่อน
สิบห้า
สิบห้าโอเค
อ่า
หกสิบ
เอาดีๆสิ
หนึ่งร้อย
เอาดีๆละอันเดียว
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบกิโลอ่ะ
สี่สิบ
อ่า
สามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบ
สาม
สามสิบโอเค
เฮ้ยยี่สิบก็ได้
ยี่สิบยี่สิบ
เราเราช่วยไม่เอา
ตกลงหนูจะตอบอันไหนลูก
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
เออ
ประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดในล่าเท่าไหร่นะ
ช้างหนักเท่าไหร่
ในล่าเท่าไหร่
อันนี้แหละสัมพันธ์กับอาหารที่เขากินเพราะว่าช้างเนี่ยกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว
นั่นแหละ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น
อุ้ยเด็กเข้าใจอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าช้างหนักหนึ่งร้อยโล
หนักหนึ่งร้อยกิโล
สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยโลเท่าไหร่
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
สองร้อย
สิบเปอร์เซ็นต์
หุย
สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
เซน
สิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
เออ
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 ไม่รู้
อะไรก็ได้ที่มันถูก
เอ
เดี๋ยว
อ
เอออะไรมัน
เดี๋ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยคือเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อย
fifty
เออครึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ เท่าไหร่
ห้าสิบ
อ่าเพราะฉะนั้นสิบเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าห้าสิบหรือน้อยกว่าห้าสิบ
เอออันนี้สิบ
เยอะ
ช้างถ้าหนักหนึ่งหนึ่งร้อยโลกินอาหารสิบกิโลแต่ตัวที่เรา
อ่า
แม่แม่ดูฉลาดขึ้นมานะเวลามาเทียบกับลูกนี่แบบโอ้โห
ต้องเทียบกับลูกไง
แบบด็อกเตอร์อะ ด็อกเตอร์ฮารุ
ลูกคะ มีมี่หนักกี่กิโล
มีมี่หนักเจ็ด ร้อยกว่าครับ
อุ้ย
เจ็ดร้อยกว่าโล
เพราะฉะนั้นเขาก็จะกินได้วันละ
เจ็ดร้อย
เท่าไหร่มีมี่หนักเจ็ดร้อย
สิบเปอร์เซ็นต์ของเจ็ดร้อยคือ
กินในเลนได้เลย
อ่าอ่าอ่า สิบร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่
เออไปให้อาหารช้างดีกว่าพี่
เดินดูมือไขว้
<laughs>
อ่าวิธีป้อนมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งป้อนเฉยๆเลยถือเฉยๆเลยไว้อย่างนี้นะพอเสร็จปุ๊บเขาจะเอางวงเนี่ยหยิบปั๊บกินง่ำอย่างนี้เลยนะกับอีกวิธีหนึ่งป้อนในปาก
อื
อาป้อนในปากแต่ว่าเราต้องมีคำสั่งเขาให้นิดนึงนะเราจะบอกว่าบนเวลาบอกบนปุ๊บเรายกมือสูงๆถืออาหารไว้ในมือยกสูงๆปุ๊บถ้าในปากเขาไม่ได้เคี้ยวอะไรอยู่เขาจะ
ม่ ป้อนในปาก
ยกงวงขึ้นแล้วก็อ้าปาก
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็เดินเข้าไปหาเขาจากด้านข้างปั๊บบอก
บน
บนบนอย่างนี้บนบน
บนบน
บน
อ้ามอย่างนี้เลยนะ
มันจะถึงเหรอบนบนอ่ะ
บนบนอ้ำเอ็นให้ตัวไหนก็ได้ขอแค่ให้ก็พอ
ถึง
เรียกสิเรียก
มีมี่
โอ้
มิมี่จะให้มิมี่กินข้างบนหรือข้างล่างก่อน
ให้มิมี่กินข้างบนก่อน
แล้วเราต้องพูดว่าอะไร
มีมี่ มีมี่
ไม่ใช่
อะไร
แอนไม่ได้ฟังเขาพูดเมื่อกี้
เอ็นฟังแต่ลืมแล้ว
โอ้
เก่งมากเลย
ยากอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วเรียกสิเรียก
บน
ทำยังไงเขาทำท่ายังไง
บน
อ่า
อยู่นิ่ง
ๆเด่นบน
เดินอยู่นิ่งๆ
ถอยหลังอย่ากลัว
เดินอย่าถอยหลังเดินอย่าถอยหลัง
เฮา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 นี่เฮาถอย
ดูนะ
ลูกไม่ต้องกลัว ถ้าลูกอยากให้เขาแบบบน ลูกทำนี้ บน บน
อ่า
เห็นไหม เห็นไหม เอาลามา ลูกไม่ต้องกลัว ลูกไม่ต้องกลัว
อึ๊บหนึ่งสองไปถอย
อ่าเขาใจดีลูก
เอากินมาให้น้อง
ถือไว้ถือไว้
อ่ะป้อนใส่ปาก
ใครเอากล้วยใครเอากล้วย บนบนบนนี่ไอ้
อ่ะนี่ไงพอเขาบนแล้วเขายกยกวงแล้วป้อนใส่ปาก
เข้าปากเลย
ปาก
บนบน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
บุญทัน
กินอันนี้ไหม
แกะออกเก่งมากแป๊บนึงนะลูก
อ่าเขาได้ไปแล้วสาม
กินก่อน
ทำแล้วเสร็จไหนถือถืออย่างนี้หน่อยไม่ได้แล้ว
บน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 
ต้องใส่ปาก
ใบหนึ่ง
แล้ว
เดินให้เลยลูกเก่งมาก
กินก่อน
เดินมานี่แล้ว เอาอันนี้
บนบน
เอ้ย
ล่าเก่งแล้ว
บนบน
แวบ
เคี้ยวไม่ลง
บนบน
นี่ไปอยู่กับนี้ก่อนเลย
นี่น่ารัก
บารมีมามี
มีมา
ไปมา
มีมีเป็นเป็นเป็นช้างเชื่องมาก
ข้างหน้าเลยอ่า
อุ้ยมันเลอะด้วยอ่ะ
เดินเร็วน้ำมันหมด
ว้ายน่ารัก
เขากิน
ดู
อุ้ย
อ้าวอิ่ม
เพราะอันนี้มันช้าง
น่ารักอิ่มแล้วเหรอ
อิ่ม โอ
อิ่ม้แล้วเหรอคะนี่
อ๋อเขาเห็นอันนี้กินเรียนเขาอยากกิน
แล้วอีกตัวนึงไม่กินเหรอ
ไปไป ไป อีกตัวหนึ่งไม่กินครับ
ไปไป
ไม่หิวน้ำเหรอ
ลองทำไม่เป็น
ทำเป็นเป็นทุกตัว
อ๋อ
ไม่กินเหรอคะ
แต่ว่ามีเนี่ยเขาจะเก่งอย่างหนึ่งคือเขาเปิดก๊อกเองได้แล้วเขาก็ปิดเองได้
อืม
อ๋อเวลาหิวเหรอคะ
เวลาดื่มน้ำ
ก็เดือนที่แล้วอ่ะค่าน้ำสามล้านอ่ะ เขาเขาลืมปิด
เขาแอบเปิด
เพราะว่ามิมี่กินน้ำเหรอ
อืมใช่
ตอนหลังตอนหลังเราก็จะปิดวาล์วเอาไว้
เปิด
ช้างเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ในป่าเขาสามารถกินดินโป่งได้กินอะไรได้แต่พอเวลาเขาอยู่ที่ปางเนี่ยหรือว่าอยู่กับคนเนี่ยเราก็ต้องเสริมวิตามินให้เขามันก็จะมีมะขามเปียก
อืม
กล้วยข้าวเปลือกแล้วก็เกลือเพื่อเติมเกลือแร่ให้เขาเติมหลายๆ
อืม
หลายๆส่วนให้เขาแต่ว่าเวลาทำเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเวลาเพิ่มเข้าไปอีก
ปกติเนี่ย
เขาชี้
สมมติ
ใช่
โอ้อือด้วย
อื้อด้วยอื้อด้วยอ้าวเด็กๆรู้ไหม
เอาแล้ว
ช้างอื้อทุกๆกี่ชั่วโมง
ไม่ครับสามชั่วโมง
อ่า ช้างอื้อทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
อื้อทุกชั่วโมงเลยเหรอคะ
ทุกชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเอ่อเขาทานเยอะแล้วถ้าเขาทานไม่ทานแล้วเขาไม่ถ่ายเนี่ยอันนี้ก็คือทำไมเราถึงต้องมาทำพวกนี้เพราะว่ามะขามเปียกเนี่ยทานแล้วก็ถ่าย
เหมือนคนเลย
กล้วยนี่ก็เหลวใช่ไหมเกลือนี่ก็ให้เกลือแร่ส่วนข้าวเนี่ยเวลาที่เราตำเนี่ยเวลาเขาแตกเนี่ย
อืม
อยากตามอ่ะมอม
เวลาเขาไปผสมกับกับในอึที่มันจะแข็งอ่ะพอข้าวเขาโดนความชื้นเขาก็พองขึ้น
อืม
พองขึ้นมันก็
ออกง่าย
ก็ออกง่ายอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
อืม ซึ่งจริงๆถ้าในป่าเขา
ก็เออเขาก็ไปใช่เขาก็ไปกินดินโป่งเขาก็ไป
ทำทำเอาเองเขารู้ อ่า
อะไรของเขาคือเขาก็รู้ตามธรรมชาติของเขาแต่ว่าช้างบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีประสบการณ์แบบนั้นหรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเลือกอะไรกินด้วยตัวเขาเองเนาะ
อืม อืมปู่ย่าตายายช้างเขาก็สอนไง
ใช่
ต่อมาถึงเวลาที่พวกเราจะไปเล่นโคลนแล้วแต่ก่อนที่เราไปเล่นโคลนเราเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดก่อนเลย
เอามาทำไม ตายแล้ว ไอ้ดิมกินเพี้ยเลยอ่ะเฮ้ยพี่ลิน คิดถึงซอยจุคิดถึงซอยจุ
โคลนอีกแล
อ๋อ
อ่า
้ว
เราจะให้ช้างลงก่อนหรือคนลงก่อน
เดี๋ยว ให้ช้างลงก่อ
ไม่อย่างนั้นช้างจะเหยียบคนอ้าวลบลบลบ
น
โอ้โหดีใจดีใจ หาตำแหน่งหาตำแหน่ง
หาที่นิ่มๆเหรอ
เอ
อ่
อเออ
เฮ้
า
ย
ยังไม่ชอบยังไม่ชอบ
โอเคมา
อ่ะ
มาเลยมาฝั่งนี้มา มา นี่เลยมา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 จับลงไป
เอา
จับลงไปอึ๊บโอ้โหเยี่ยมเลย
ที่สองเท้า จมลงไปไม่ถอด
เขาเอียงด้านเนี้ยเดี๋ยวตัวเขาเร็ว
เอา มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาต่อดิ นี่ทำสปาให้ มาตรงนี้
อ่าโอ้
ถูเลยถูเลย
ล่าเร็วขับผมให้น้องเร็ว โอ้โห
ดีนะหลบทัน
สระผมน้องจะสระผม
แล้วนี่ขาใครเนี่ย
สระตรงคอ ลิ้นลิ้นตรงคอ สระผมสระผม
มาเลยมาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไม่ใช่แล้ว
ตั้งอีก
เฮ้ยเขาดูชิลมากเลยอ่ะเฮ้ยเริ่ม
รอบรอบ เอาเอาเอา เอา เอาลูกเอาหงายท้องเอาไป
เอา
นี่
เนี่ย ไม่ใช่คนนี้คนนี้
เราไปล้างตัวให้ช้างกันต่อ
ลง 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 กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอ่ากินน้ำ
อาบน้ำช้างอาบน้ำช้างด้วย
โอ้ยกินน้ำยังเมื่อย กินน้ำยังเมื่อย โอ้
นั่นแหละ แผนกน้ำล้างไปแผนกขัดขัดไป
เรากินเองเก่งมากใช่ไหม
อุ้ยน้ำลึกเลยนะเนี่ย
มาสิ มา มาสิ มา สู้ไหม สู้ไหม
เบา เบาเบา เบา
เ
เย้ เรียบร้อยแล้วนะวันนี้พวกเรากับภารกิจมาเลี้ยงช้างนะ ไม่ว่าจะป้อนอาหารช้างพาช้างเดินเล่น อาบน้ำช้างเล่นโคลนกับช้าง โอ้โห ทุกอย่างเลยครบถ้วนเด็กๆสนุกไหม
สนุก
สนุกนะ ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ให้มาที่
Bangkok Elephant
ช้าง
Bang อะไร Bangkok Elephant Park
Bangkok Elephant Park
ถูกต้องนะเป็นที่แรกและที่เดียวเลยนะ ที่เป็นแบบเลี้ยงช้างในกรุงเทพมหานครนะ สามารถมาเที่ยวกันได้ใกล้ๆฮาราจูกุหนองจอกนั่นเอง
วู้ไปวู้
อ่า
ไปแล้วไป ไปซักผ้า อีกแล้วครับ
เป็นอะไรกันเนี่ย ไป ไปไป
ช่วงนี้ Attack เขามีกิจกรรมพิเศษ Attack ใหม่แจกเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์เขาแจกของรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งล้านบาทตลอด สาม เดือนนี้ ไปหาซื้อของได้ที่ Top เซเว่น Eleven และ Lotus หรือจะไปติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Attack Family อยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมลูก อยาก ฮะ
พี่พูดเองนะสี่สิบนาทีเอง
ไม่แล้วเขาจะไปเลี้ยงที่ไหน
ที่หลังบ้าน
แล้วเราจะเอาอะไรให้น้องกิน วันละเจ็ดสิบโลอ่ะโกตัวเดียวยังไม่อิ่มเลย
เอาโปโปกับพี่พรพี่พลอยพี่ทิพย์ด้วย
แล้วใครจะดูแลเรา แล้วใครจะดูแลช้างอ่ะ
คนใหม่
ใครอ่ะ ไม่มีใครทนพวกเราได้แล้วลูก